สวัสดีครับ YouTube บ้านหวย Channel ครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 96 นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง 2 ตัวล่างที่ผมจะทำแนวใหม่มาให้ท่าน จะมากตัวหน่อยนะฮะ รวมกันแล้ว 62 ชุด แต่ค่อนข้างรับประกันว่าค่อนข้างจะถูกแน่นอนนะครับ พอได้ตรวจสอบดูแล้วตั้งแต่ปี 58 มาโอกาสถูกสูงมากนะครับ ตอนนี้ มีท่าน ผู้ติดตามนะครับ ได้โทรมา 2-3 คนนะครับ ถามว่าไม่ทำ YouTube แล้วเหรอนะครับติดตาม 2 ตัวบนนะครับ ที่ว่าผิดไม่เกิน 5 สูตรนะครับ ก็เข้ามา 2 งวดติดนะฮะที่ทำไปนะครับ ก็ ผมเรียนให้ทราบว่าผมทำนะฮะใน EP ที่ 94 95 ทำไปแล้วแต่ผมไปดูแล้วไม่มีคอมเมนต์เข้ามาเลยนะเป็นศูนย์ตั้งแต่ EP 93 นะครับของงวดที่แล้ว ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ก็พอดีท่าน 2-3 คนนะฮะโทรเข้ามา ก็เลยถึงบางอ้อว่าอ๋อสงสัยจะ YouTube จะถูก กระทรวงดิจิตอลนี่บล็อกไปแล้วนะฮะ เพราะเราเคยไปวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องกองสลากล็อกเลขแม่น้ำหนึ่งเข้าไปเนี่ยนะฮะ อาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้นะฮะก็เลยทำให้ สมาชิกในประเทศไทยมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นที่ผมโพสต์ไปแล้วนะครับ ก็จะลองดูใหม่นะครับ จะลองดูใหม่ในคลิปนี้นะครับ ก็มีคนเข้าใจผิดต่อว่าเอาไม่ทำแล้วเหรอไม่สงสารสมาชิกเหรอ ก็ทำนะครับแต่ท่านมองไม่เห็นเองนะครับ <laughs> ที่ท่านมองไม่เห็นเพราะว่าถูกบล็อกนะฮะ YouTube ไม่ได้บล็อกนะถ้า YouTube บล็อกเขาจะบอกนะฮะ แต่เข้าใจว่า ในประเทศไทยเราเองฮะ ปิดกั้นนะครับปิดกั้นการมองเห็น มีหน้าผมถึงสงสัยว่าตั้งแต่ EP 93 เป็นต้นมาเนี่ย ไม่มีคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับปกติท่านสมาชิกจะคอมเมนต์เข้ามานะฮะ มีเขียนมาคอมเมนต์เข้ามาแต่ตั้งแต่ EP 93 ของงวดที่แล้วเนี่ย คอมเมนต์เป็นศูนย์นะฮะ94 ก็เป็นศูนย์95 ก็เป็นศูนย์นะครับ ก็เลยจะลองใหม่อีกสักครั้งนะฮะ ว่าท่านจะมองเห็นกันไหมนะครับ แต่ถ้าท่านสมาชิกที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่คนไทยที่ทำงานต่างประเทศที่ติดตามนะถ้าท่านเห็นหรือยังไงก็กรุณาลองคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ใน EP 94 นะครับ EP 94 เกี่ยวกับเรื่องการปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็แต้ม110หน่วยนะครับ แล้ว EP 95 เกี่ยวกับเรื่อง 2 ตัวบนแนวใหม่นะฮะซึ่ง แนวใหม่ที่ว่าผิดไม่เกินกรอบ 5 สูตรกับผมทำให้อีกชุดหนึ่ง เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกันหาตัวชนเอาไปเล่นนะฮะเพราะว่า แนวที่ทำใหม่นี้ก็อย่าง 2 ตัวล่างนี้ก็ผมคิดว่าค่อนข้างโอเคนะฮะ คือเขียนว่าถูกแน่นอนนะฮะ <laughs> แต่ถ้าว่า ก็ไม่ได้รับประกันถึง 100% นะฮะคำว่าถูกแน่นอนก็คือเราได้ตรวจสอบแล้วถูกมากจริงๆนะถูกมากจริงๆนะครับด้วยการทำวิธีนี้นะครับ ก็จะลองทำชุดล่าง2ตัวบน2ตัวล่างงวดที่เป็นงวดแรกด้วยแนวนี้นะครับสำหรับ2ตัวบนก็ให้เอาไปชนกับเลขที่อยู่ในกรอบไม่ผิดไม่เกิน5สูตรนะครับ ส่วน2ตัวล่างก็ตามนี้นะครับก็ใครเห็นนะครับก็ เจ้าเลขไหนก็นำไปซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้นะฮะ คิดว่านะครับผมคิดว่านะครับ มันจะอยู่ใน62ตัวนี้แน่นอนนะครับ ผมได้แยกเป็น2ชุดนะฮะเพราะว่าในโปรแกรมนี้นะครับ เราต้องทำถึง2ชุดมันไม่สามารถทำชุดเดียวกันได้นะฮะ อันนี้ก็คือได้ทำในงวด พอดี มีโทรศัพท์เข้ามานะครับ ก็จะยังไม่รับนะฮะจะยังไม่รับ ก็จะทำ <laughs> YouTube นี่อยู่ นี่ก็มาอีกเครื่องหนึ่งนะโทรมาจังเลย โอเคนะครับก็ ในคลิปนี้นะครับเป็น EP ที่ 96 นะครับในงวดวันที่ 16 สิงหาคมนี้นะครับก็ทำไปคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 นะครับเป็นคลิปที่ 3 ของงวด 16 สิงหาคมนะครับ แต่ก็อย่างไรก็ตามจากผมดูจาก EP 95 9 94 95 แล้วไม่มีคอมเมนต์เลยนะฮะ ก็มีคนเข้ามาดูไม่กี่คนนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแฟนเพจซึ่งชาวที่อยู่ต่างประเทศนะฮะเพราะว่าในประเทศไทยคงถูก กระทรวงดิจิตอลบล็อกไปแล้วนะฮะ เพราะว่าถ้า YouTube จะบล็อกเขาจะแจ้งให้ทราบด้วยเหตุใดนะ ฮะเขาจะแจ้งให้ทราบถ้า YouTube เขาเคยเตือนมาว่าถ้าเราไปโฆษณา หาประโยชน์เข้าตัวเองอะไรเนี่ยนะฮะก็ตอนนั้นผมถูกหยุดไป1 เดือนนะฮะ เขาก็แจ้งมาแต่นี้ YouTube ไม่ได้แจ้งฮะแสดงว่า ถูกบล็อกในประเทศไทยนี่เองนะฮะ ก็ผมก็ลองทำดูฮะถ้าท่านมองไม่เห็นอีกไม่มีคอมเมนต์เข้ามาก็ปรากฏว่าถูกบล็อกแน่นอนนะครับ โอเคนะครับก็ถ้าท่านมองเห็นหรืออย่างไรก็ แจ้งให้ทราบด้วยนะฮะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับท่านสมาชิกที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ ถ้าท่านเห็นก็นะคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ คิดว่าสมาชิกที่อยู่ต่างประเทศคงไม่ถูกบล็อกนะ คงไม่ถูกบล็อกหรือก็ผมก็ไม่ทราบนะฮะ ผมก็ไม่ทราบแน่ชัด แต่ก็มีคนเข้ามาดูนะฮะที่จากดูเยอะๆเนี่ย คือมันมียอดมาให้เห็นนะฮะ จากที่คนเคยดูเยอะๆกับไม่ดูไม่กี่คนเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยรู้ว่าเอ๊ะ คนที่เข้ามาดูจำนวน ที่แจ้งมาน่าจะเป็นสมาชิกคนไทยที่อยู่ทำงานในต่างประเทศมากกว่านะครับ ส่วนที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยนี้นะครับ 3-4 คนโทรมาขอ 2 ตัวบนนะครับที่ผิดไม่เกิน5สูตรนะครับ ก็มันมากตัวท่านบอกว่าท่านนำไปเลือกเอาเองนะครับ ก็เลยทำให้ทราบว่าอ๋อการที่ผมมองไม่เห็นว่ามีคน คอมเมนต์เข้ามาก็แปลว่านะครับ ไม่มีใครมองเห็น YouTube ของผมนะครับ ตั้งแต่ EP 93 นะครับเป็นต้นมานะครับไม่มีใครมองเห็นครับ 94 95 และน่าจะเป็นอันนี้ด้วย 96 นะครับ โอเคนะครับถ้าท่านมองเห็นก็โชคดีนะครับถ้าท่านไม่มองไม่เห็นก็ ผมก็ไม่รู้จะว่าไงนะ มันไม่ใช่การกระทำของผมนะครับ อาจจะเป็น กระทรวงดิจิตอลก็บล็อกก็ได้นะฮะผมก็ไม่ทราบนะฮะ โอเคนะครับก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้